เรื่องเล่าขานพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการศึกษาไสยศาสตร์วิทยาคม พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช 2351 ถึง 2408 วังหน้าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ทรงเป็นเจ้านายที่มีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะด้านการทหารและไสยศาสตร์วิทยาคม ซึ่งเป็นที่เล่าลือกันในหมู่ประชาชนและชาวต่างชาติในสมัยนั้น จากหลักฐานในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีถึงคณะราชทูตที่เดินทางไปอังกฤษในปีพุทธศักราช 2401 ได้ระบุถึงคุณสมบัติพิเศษของพระปิ่นเกล้าไว้ว่า ท่านเป็นหนุ่มแข็งแรง ทรงมีความเชี่ยวชาญด้านการทหารอย่างยิ่ง และที่สำคัญคือ ทรงมีวิทยาอาคมดี จนเป็นที่นับถือของผู้มีวิชาอาคมจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทรงมีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่ของเหล่าสตรีในสมัยนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับความสามารถทางไสยศาสตร์ของพระปิ่นเกล้ายังได้รับการยืนยันจากบันทึกของนักประวัติศาสตร์คนสำคัญ อย่างสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในตำนานวังหน้า โดยท่านได้บันทึกคำเล่าลือของชาวบ้านที่กล่าวว่า พระองค์ทรงวิชาอาคมถึงขั้นที่หายพระองค์ได้ บ้างก็ว่าสามารถเหยียบเรือกำปั่นฝรั่งเอียงได้ด้วยพลังจิต นอกจากนี้ในหนังสือพระราชประวัติของพระปิ่นเกล้าที่เรียบเรียงโดย มรวจันเพ็ญกาญจนวิชัย ยังกล่าวถึงเรื่องเล่าที่ว่าพระองค์ทรงมีพระชิวหาดำเหมือนกับพระเจ้าหงสาวดีลิ้นดำซึ่งเป็นคุณลักษณะที่เชื่อกันว่า มีเฉพาะในผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามาแต่กำเนิด และเป็นที่ยำเกรงของคนทั่วไป เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ไม่เพียงแต่เป็นนักปกครองและนักการทหารที่เก่งกาจเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของไสยศาสตร์วิทยาคมอีกด้วย